นี่คือตัวละครที่โล่แข็งที่สุดในเกม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้ rerun กลับมาอีกครั้งนะครับกับผัวเก่าของเขาคนดีคนเดิม ถ้าใครนะครับยังไม่มีปู่แกและสงสัยว่าทำไมปู่แกเนี่ยถึงดีดีก็ให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกัน ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์และการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมอาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้าง อันนี้สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์เลยนะครับอย่าด่ากันก็พอเด้อ จงหลีหรือปู่จงเทพเจ้าแห่งหินนะครับเป็นตัวละครในตำแหน่ง support โล่นะครับโดยจะมีจุดเด่นที่โล่อันโคตรแข็งนะครับแข็งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ สามารถรับ damage ได้ชิวๆนะครับผมแถมยังมี ulti ลูกชิ้นกุ้งนะครับไว้ CC มอนอีกด้วยนะครบเครื่องเรื่อง support จริงๆเลยตัวนี้ มาที่เรื่องแรกกันนะครับกับเรื่องพรสวรรค์หรือว่า skill นั่นเองสำหรับ skill โจมตีปกตินะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็โจมตีปกติอะแล้วปู่แกเนี่ยก็จะเท่กว่าปกตินิดหน่อยนะครับผมถ้าเตะแกนี่กร้าวใจมาก มาที่ skill E นะครับเป็นทีเด็ดของปู่แกนะครับอันนี้เป็นทั้งกดแบบจิ้มแล้วก็กดค้างเนาะแล้วการกดแบบจิ้มนะครับจะเป็นการสร้างเสาขึ้นมานะครับแล้วก็เสาก็จะทำ damage AOE ไป ส่วนการกดค้างเนี่ยจะเป็นการสร้างโล่ขึ้นมาพร้อมๆ กับการวางเสานั่นแหละซึ่งโล่เรานะครับก็จะหนาตามเลือดนะ แล้วตอนที่สร้างโล่เนี่ยถ้ามีพวก object หินพวกโล่หินของฮิริจางพวกเสาหิน blah blah หรืออะไรก็ตามที่มีหลอดเลือดเป็นธาตุหินนะครับก็จะโดนดูดธาตุหินเข้ามาด้วย แล้วถ้าเรามีโล่อยู่นะครับแล้วก็ยืนตีมอนแบบเอาหน้าจุ่มเนี่ยมันก็จะลดต้านทานของมอนด้วยโคตรโหดเลยอันนี้ส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็น skill ulti นะครับผมปู่แกเนี่ยจะเสกลูกชิ้นกุ้งมาทำ damage แบบ AOE กว้างๆนะครับแล้วก็ CC มอนให้กลายเป็นหินแบบขยับไม่ได้ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้โคตรมีประโยชน์เลยฮะ มาที่ skill passive กันนะครับสำหรับ passive แรกเนี่ยถ้าเอาไวๆเลยคือยิ่งโล่เราโดนโจมตีมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งแข็งขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของโล่แต่ว่าจะได้สูงสุดแค่ 25%นะครับ passive ที่2เนี่ยมันคือการนำพลังชีวิตของจงหลีไปเพิ่ม damage ให้ skill ทั้ง3 skill นั่นเองก็คือโจมตีปกติเสา skill E แล้วก็ skill ulti นั่นเอง เพราะฉะนั้นเน้นเลือดเด้อ และ passive สุดท้ายนะครับผมเราจะได้แลกคืนเมื่อเรา craft อาวุธหอกนั่นเองสำหรับการอัพ skill นะครับก็แน่นอนเนาะอัพ E นำมาเลยนะครับแล้วก็ตามด้วย ulti เนาะ ส่วนตีปกติเนี่ยปล่อยร้างก็ได้นะครับผมเพราะเราไม่เน้นตีอยู่แล้วนะตัวนี้ มาต่อกันที่เรื่องของกลุ่มดาวกันนะครับสำหรับ C1 เนี่ยมันจะทำให้เราเสกเสาได้มากสุด 2 เสานะของ skill E C2 เนี่ยเมื่อเรากด ulti นะครับมันก็จะเสกโล่ให้กับทีมเราเลยนะครับอันนี้ co-op ก็ใช้ได้นะอันนี้จะแมวมากๆ C3 เพิ่มเลเวล skill E C4 คือ ulti ของเรานะครับมันจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็มอนเนี่ยจะโดน CC นานขึ้นนั่นเอง C5 เพิ่มเลเวล skill Q และสุดท้ายนะครับ C6 เมื่อโล่ของเรานะครับโดนโจมตีมันก็จะฮิวให้เราด้วย ซึ่งมันก็จะมีขีดจำกัดนิดหน่อยนะครับผมไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับเอาเป็นว่ามันฮิวได้แล้วกัน สำหรับคำแนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้จบที่ C0 ก็พอแล้วนะครับผมปู่เนี่ยโคตรเทพแม้จะตัวเปล่านะ C1 ถึง C5 เนี่ยมันจะเป็น option เสริมนิดหน่อยไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าอยากให้แตกต่างกว่านี้เนี่ยมันจะต้องข้ามไป C6 เลยซึ่งแพงมากฉะนั้น C0 คุ้มนะครับผมถ้าไม่มีงบถึง C6 เนี่ยก็ไม่ต้องกดละกันเนาะพอแล้ว มาที่เรื่องของอาวุธกันนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยอาวุธประจำตัวมักจะเป็น best in slot ของตัวละครนั้นๆนะครับ แต่ในกรณีของ Zhongli เนี่ยผมไม่แนะนำอาวุธประจำตัวเลยสักนิดเลยนะครับ เพราะว่าด้วย sub-stat แล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันไม่เข้ากับปูแคเลยสักนิดเดียว ข้อดีเพียงอย่างเดียวของมันก็คือมันเป็นแฟชั่นเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นตู้อาวุธข้ามได้ข้ามเด้อ มาที่ best slot จริงๆดีกว่านะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำหอกเป็นหอกโฮมานะครับซึ่งจะ work มากทั้งสายถึกแล้วก็สาย damage ครบเครื่องมากอันนี้แนะนำเลย ถัดมาจะเป็นหอกหาง่ายนะครับผมแต่ดีจะจัดเลยอย่างหอก 3 ดาวนะครับชื่อหอกว่า Black Tassel นะครับซึ่งให้ HP เปอร์เซ็นต์สูงซึ่งถ้าใครไม่มี Homa นะครับหอกนี้ก็เป็นตัวเลือกรองลงมาได้เลยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นหอกฟาโวสายลูกชิ้นกุ้งนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็เล่นอยู่นะแถมมันยังสามารถ gen พลังงานให้ทีมได้อีกนะครับเรียกได้ว่า sup เต็มตัวเลย และสุดท้ายนะครับพูดถึงซะหน่อยนะครับก็คือหอก craft ตัวใหม่ของฟอนเทนเนาะ แต่ว่าตัวนี้นะจะให้ HP น้อยกว่าหอก 3 ดาวนะครับก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ใช้หอก 3 ดาวแล้วรู้สึกคันเหลือเกินอะไรเงี้ย ซึ่งอาวุธทั้งหมดก็ตามตารางนี้เลยครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ Artifact นะครับผมสำหรับเซตที่ดีที่สุดเนี่ยสำหรับสาย support นะก็จะเป็น 4 Tenacity นะครับถึงแม้ว่าเงื่อนไขมันออกจะจุกจิกสักนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าดึงประสิทธิภาพได้สูงสุดเนาะหรือถ้าใครหาไม่ได้นะครับก็พยายามเป็น 2 HP 2 HP นะครับอันนี้ฮิตมากนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะหมายถึง2 Tena แล้วก็2 โวรุคาชานะ สำหรับ stat หมวกถ้วยและนาฬิกานะครับก็ให้เน้นไปที่เลือดทั้งหมดได้เลยเนาะส่วนออฟรองก็เลือดเช่นกันนะครับติดฟื้นฟูนิดหน่อยพอให้วนลูกชิ้นกุ้งได้ก็พอ ถัดมาสำหรับสายไฮบริดนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เล่นอยู่นะครับโดยสามารถยำได้เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 เลือด 2 หิน แล้วก็ 2 เลือด 2 โนเบตก็ได้ซึ่งผมใช้อย่างหลังเนาะสำหรับ stat หมวกถ้วยนาฬิกาเนี่ยให้เป็น crit rate crit damage นะครับแล้วก็โบนัสหินแล้วก็เลือดตามลำดับหรือจะใส่หมวกเป็นเลือดก็ได้นะครับแต่ถ้วยของเป็นโบนัสหินนะครับลูกชิ้นกุ้งจะได้มี damage นิดนึงส่วนออฟรองก็เหมือนสาย sup นะครับแค่เพิ่มพวก crit rate crit damage ติดนิดหน่อยก็ดีนะ ส่วนปู่จงสาย damage จ๋าเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Zhongli สายเนี่ยเป็นสายทางเลือกแล้วก็ไม่ได้ work เท่ากับสาย2สายข้างต้นที่กล่าวมาเนาะแต่ใดๆก็คือชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับ สำหรับเรื่องของการจัดทีมนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณสามารถเอาไปใส่กับทีมไหนก็ได้นะครับที่ต้องการโล่ต้องการความปลอดภัยถ้าใครต้องการตัวประมาณนี้เนี่ยก็สามารถใส่ Zhongli เข้าไปในทีมได้เลยนะครับเพราะตัวปู่แกเนี่ยไม่ได้ไปขัดปฏิกิริยาใครเนาะเข้ามาเพื่อเป็นเกราะกำบังเป็นร่มโพล่มไทรให้กับทีมเท่านั้นเองฉะนั้นใส่ไปในทีมไหนก็ได้เลยนะครับไม่ fix ทีม แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยผมก็มีอยู่ทีมนึงนะครับก็คือทีม4หินนั่นเองใน footage ที่เห็นอยู่นะครับผมจะใช้เป็นโนเอลหยุนจิ้นโกโร่และก็ปู่ โดยจะเริ่มเซตจากเปิดโล่ปู่นะครับแล้วก็เปิด skill E โกโร่แล้วก็ buff ยุนจินแล้วก็ให้โนเอลเปิด ulti ทำ damage นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้ถ้าเปลี่ยนโนเอลกับหยุนจิ้นเป็นอิโตะกับอาเวโดเนี่ยจะดีมาก แต่น่าเสียดายนะครับผมไม่มี2ตัวนี้อยู่ใน ID หลักเลยก็เลยไม่ได้มี footage มาให้ดู แล้วเราก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมเนาะก็ไป create กันได้เลยเด้อ และแล้วก็มาถึงหัวข้อที่ว่า Zhongli ดียังไงทำไมมันถึง must have ข้อแรกเลยคือนี่คือตัวละครที่มีโล่ที่แข็งที่สุดในเกมแล้วนะครับ สามารถยืนรับ damage จากมอนได้แบบเบิ่มๆนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีจังหวะสู้ เพราะว่าไม่ต้องคอยมาหลบการโจมตีจาก monster อันนี้คือเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจหลบ อยากยืนหล่อๆรับตีนแบบชิวๆ ฉะนั้นกดเลยครับ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ข้อที่ 2 คือ Zhongli เนี่ยเดินโลกสนุกมากนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปใน EP ก่อนๆนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเน้นสำรวจแล้วก็แก้ puzzle ซึ่ง Zhongli เนี่ยเขามี skill ที่ตอบโจทย์อะไรพวกนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาหินที่ช่วยให้เราปีนขึ้นที่สูงได้ง่ายขึ้น หรือจะเป็น skill E ค้างนะครับที่สามารถกดขุดแร่ได้แบบรวดเร็วซึ่งขุดแร่มันมาก เป็นตัวละครคุณภาพชีวิตอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ ข้อที่ 3 เลยคือตาม lore แล้วเนี่ย Zhongli เป็นตัวเทพเจ้านะครับ ซึ่งตัวเทพประจำเมืองเนี่ยมันเก่งทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ได้ใช้ทุกตัวแน่นอน แล้วก็ถ้าคุณลองนับจากเวนตี้ไรเดนนาฮิดะรวมถึงตัว Zhongli เองเนี่ยทุกตัวนะครับล้วนเป็นตัวละครที่ทำให้ ID คุณเทพทั้งนั้น และด้วยการที่เป็นเทพที่อาวุโสที่สุดนะครับก็จะทำให้เนื้อเรื่องต่อๆไปเนี่ยปูแกจะต้องมีบทบาทสำคัญแน่นอน เป็นตัวที่ควรค่ากับการกดมาก ถ้าไม่มีกดเถอะถือว่าขอร้องนะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับผม แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยใดๆเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในไลฟ์ของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะไลฟ์ทุกวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพุธกับเสาร์นะ อาทิตย์ก็แล้วแต่อาทิตย์นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ เราเห็นว่าเป็นประโยชน์เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำตัวไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ขอให้ได้ตัวอวยกันทุกคนเลยเนาะ และถ้าใครไม่อวยนะครับ ผมก็จะ Make you อวยเองนะครับผม